สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในโซนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาลงเหอะนะครับเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ครับนี่ เอ้เหอะน้อยๆครับนี่เห็นบ่มีหญ้าแค่เท่านี้ครับนี่เอาสิอ้อมเอาปลากระเสกน้ำ เอาปลากระเสกน้ำเลาะฟังซื่อๆครับ
เมืองเขาไปข้างในเนี่ย
ลุงหงอกพุดาไม้นี่เพิ่นมักมักคุณนะกันบ่เอานี่นอนบ่หลับ <laughs> ที่เด็ดอีกแล้วเด้อนี่
เอาคนมีคนเสียงมา
<laughs> มาเป็นกันที่เด็ดลุงหงอกนะครับเด้อเพิ่นมักมักแล้วนะ
ได้พอได้กินข้าวสวยก็เอา
นะครับเดี๋ยวพี่น้องมารอลุ้นมาครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อกับหมายเด็ดของลุงหงอกนะครับเด้อเพิ่นว่าบ่ได้มานอนบ่หลับแต่เบิ่งครับสิเป็นจังไดรอลุ้นมาครับ ครับลุงว่าซูนปลานิ่นหรือปลาหยังอยู่ไทยแฮครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ลักดั้งสูงต่อสูงเหลือแต่ป้ายจดออก
เดี๋ยวเพิ่นลงไปเบิ่ง
บัดข้างนั้นผัดบ่ท่วมหัว
ปลาหยังอยู่วะ
บ่เอา
บ่ได้เอาบ่
ไปดู
ครับเพิ่นว่าเหมือนซูนปลานิ่นนะครับเด้ออยู่ไทยแฮครับเพิ่นไปตรวจเช็คแฮ
ตัวนี้คือจังอันนั้นเนาะพ่อใหญ่
โอเคครับปลาใหญ่เฮาน่าสิเห็นเป็นปลานิ่นครับมื้อนี้
จับแต่เขา แล้วขาวด่างไว้เจ้าเขานั่น
เอา เดี๋ยวโอนอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆครับถ้ามีหยังเรื่อยๆโอนสิอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆครับเด้อ
บ่ ตัดอันนอกนี่
ตอนนี้กำลังเอาหญ้าเอาหยังที่อยู่ในแหออกมาครับมีแต่ผักกระเสียงน้ำอย่างเดียวครับมื้อนี้
ไอ้อันนอกอยู่ไส
แต่ไปไทยครับเห็นในโอนตัวหนึ่งนี่ ในพอยไหลตัวหนึ่ง แล้วก็ออกมา หน้า <laughs> ได้เจิมแล้วครับนี่
อันแม่นอันนี้ก็พอได้ต้มกินสวย
อ้าว อันนี้คือปลาเจิมกระสังนะครับเด้อเฮาซูนได้จับขึ้นแท้บัดนี้จังหูแล้วครับว่าแม่นปลาอีไทยแท้ครับ เห็นซูนแต่ในน้ำ
ยิ้มมาเลยละ
<laughs> เอาพี่น้องครับเพิ่นผัดว่าจับเด็ดปลาบูไงโอ้โห อย่าเป็นปลาบูเลย
บ่แม่นปลาบู
มันซุ่มปลาบูนี่บ่
ย่านแม่น
ครับนี่แต่มันก็ต้องใหญ่ครับ บางที โอ้ยเป็นปลาบูไง
เป็นปลาใหญ่เนาะ
อย่าว่าได้ว่าฉันไปรุ่นเมืองปลานินเลยเด้
ก็สิแล้วเขาสวยอยู่ดอก
<laughs>
น้องว่าหากินข้าวสวยเนาะ
เอาพี่น้องครับบ่เห็นปลาพ่อโตเลยครับเด้อ คือหยัง
อยากจะป้าซุ่มมาหลายป้าดูสายบุญ
โอ้โหครับเกิดยังขึ้น
ว่ามันออกไป
โอ้โห อีสิบติดเพิ่มประตูเลย นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งว่านที่สองครับนี่มันมาติดแล้วครับ
ปลาตอบอยู่ครับปลาตอบอยู่
ว่านแหลกเขามันบ่มานแล้วมาเจอเบิ้งว่านที่สองเบิ้งนั่นมันตื่นครับเด้อ เดี๋ยวโอเคครับเมื่อกี้มีเหมือนมีปลาคอคือปลากระสูบครับเตะแหหน่อยๆ <laughs> มันเหมือนปลาใหญ่หรอกแต่ไม่เข่าแหไปแล้ว อันนั้นคือปลาเขาแหแล้วครับ อันนี้คือน้ำตื้นนี่นะครับเด้อพี่น้องเบิ้งระดับน้ำนี่เห็นบ่นี่
เอาปลา
พิงเอวครับง่ายๆเลยเอาเฮ็ดเอาง่ายๆครับว่านี้เอาแค่เด็ดตืมแค่กินข้าวเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงข้าวเพ่นก็เอาครับมาลองลุ้นเบิ่งว่าสิได้หลายกว่าว่านั่นบ่ ลองลุ้นมั้งครับ โอเคครับตอนนี้เอาออกไปแล้วครับเด้ออันยาวไปแล้ว
มันหัน
เสร็จได้รุ่นแล้วแน่ สองคนพันมุด
โอ้ยเดี๋ยวที่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวออกแน่นี่
เอาไปเท่าไหร่ดี
ป้ายังโอ้ยป้าหน่อยขึ้น
ป้าแม่หัวหลุด
<laughs> เพื่อนของพ่อใหญ่กันนี่ไปลุงนี่ นั่นเอาแหขึ้นก่อน
ปลาตัวใหญ่ดิ
นั่นมาเอาแหขึ้นน้ำ
ปลาตัวใหญ่เดี๋ยวนี่ปลาคอของปลาอย่างนี้ล่ะ
นั่นผู้ลุงได้แล้ว อุ้ยนี่ ปลานี่คือต้นยังไงวะ
ใหญ่ทางมันแต่เอาออกมันแล้วก่อน
ปลาอีหยังวะ
คอของปลาอย่างมันดุดตีนข่อยหัน
ยังว่ามันสีเดียวอีกที่นึง
เอาลุงว่า
บ่ได้เรียน
น่าจะเอากระซังลงมาเว้ยมันใส่ถุงเดียว มาสิเบาๆเลย
ปลาสวยสีเน่า
แต่เบิ่งครับสิเป็นป้ายหยังนะครับเด้อมันเร็วๆครับมันไหนแค่สู้โตมันซื่อๆนั่นพญายลงไหนแฮะ นะพอลอยออกเลย ป้ามันจับบ่ได้ แต่คนออกจากแฮนะมันสิจับได้ครับวันนี้
เจ้ามุดเอาปลาขาวตัวนี้
<laughs> มีคนไหนพวกคนเลย โอ้ตัวใหญ่ตัวเนาะ มันมีกูปลาไทยดีนี่
ใหญ่กูปลาไทยเด้
นั่นตี
ปลาหัวหลุนเขาตัวอย่างสิที่มันสิกินดิ
นี่กูปลาไทยครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเด้อนิ่งๆเด้อนี่ครับ ก้างลายบ่ <laughs> เปิดว่าก้างลาย ลุงได้ไปยัง อันเก่าบ่
ลุงหาจับปลาขาวแล้วคนสอง หากินปลาหน่อยผู้เอาใหญ่เอาแต่ปลาขาวนี่
แต่ปลาคอไปเสียเอาก็ยังเงียบไปเลยฮะ
มันบ่ได้เห็นง่ายดอก
ฮะ
เอ๊ะต้องผ่าผมนี่
เหยียบลงข้างเหยียบลงเลยเด้อ แต่เบิ่งว่าผู้ใดสิได้ครับปลาคอตัวนั้น
ดี
แต่ตอนนี้มันมีคนได้ปลาใหญ่ด้วยครับเด้อจากปลาใหญ่ไปใส่เพิ่นว่าส้นท้ายแหแล้วก็หายไปเลย แหกำลังสิจมครับ
คนนั้นมันจืดได้นี่คนนั้น
ทางลุงของเขากำลังเอาปลาอันนี้ออกครับนี่ปลาตัวใหญ่
ปลาเป็นหัวหลุนหัวหลุนหัวหลุน
ๆนี่ครับจะเต็มกำมือเลยครับเด้อ
ตัวจังสันคือ
มันสัมปะไทยเลยใหญ่โตของมันใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าปลาไทยตัวนั้น
เอาไต่สะพานไปจุ๊ยคุณ
หายปลายัง
ปลาเดียวกันนั่นแต่มันแห่งบ่ทันมันหรอก ไปไว้มันจะหลวด
ปลาใหญ่ไปเห็นเลย ไปใส่น้อย
ปลาหัวหลุนนั่นแหละแต่ว่าอันปลาคอบ่ทันเห็น บ่ทันขึ้นไปหาทั้งหมดอีกอะไรไปแล้ว
น่าตัวใหญ่ครับ
บ่ได้แล้ว
แน่นั่งกันทีละพูดนั่นมุดแล้ว แน่แน่
เอาลงหมดเอามัน
ใส่ ลัดมาพี่ลัดมาพี่นี่ครับปลาตองมาครับเด้อ ได้เลยบ่
มันคนละตู้เลยกระจองยับเด้อ ของจับมันคนละตู้เลย
อย่าคือหัวมาแล้วนี่ โอ้ปลาคอครับมาแล้วครับตัวแรกครับเด้อ
อวดดีเว้ย
ทั้งผมแรกเลยอีกตัวหนึ่งครับ นี่เป็นสอง
มันโตทอกันเด้อ
ไอ้อู้พี่กัน เดี๋ยวโอ้โห
บอกว่าเขียงมันเอาจะไหนดิ
นั่นเลยแหละกูเหยียบ
ฮะ
ใส่ถุงเที่ยวเลยบ่
ถุงตี
ท่องเที่ยว มันใจเลยเลยฮะ มันมีย่างมัน
แน่ๆที่ อยู่ทั้งรถนั่น
นี่พ่อใหญ่ป้าสอนหน่อยนี่ตีนอนนี่
ล่อกระสังก่อนบ่
ป้าหน่อยนี่ตีนอนนี่
ใส่กระสังมันสิปลอดภัยนี่ถุงเที่ยวมันเป็นขาด
เที่ยวอ่อนมันขาด
ไปไหลไปหาล่อกระสังไว้
นี่พ่อใหญ่นี่ นี่โปรตีนอนนี่
ย้อนกระสังลงมาให้หมู่ข่อยเนี่ย
นะครับเดี๋ยวจะเอาใส่กระสังนะครับเด้อมาถุงนี่นะสีบัวไว้ครับมันเป็นถุงผุ
ถุงเก่า
ถุงเก่ายังโผดครับ
ตัวเตะแหยังอยู่ตัวเตะแหเขาว่าทำแข็งคิวเลย
ตัวเตะแห
ทำแข็งคิวนั่น
แมนอยู่ตัวเตะแห
บ่โอ้นะพี่ลุงก็เหยียบแสดงว่ามีอีกตัวหนึ่งอุ้ยไปมันโดด
แน่นอน กูเอาอีกว่านหนึ่งเลยจี
ครับใส่กระสังนะครับ โอ้โหว่าหน่อยๆที่นี่เดี๋ยวใส่กระสังครับพี่
นี่ ประเทศเอาอีหลีบ่ได้ปะไง
นี่อยากเอาใส่ด้วยกันบนหน้านี่ในถุงก่อนนี่
เห็นบ่ ใส่ผามัน
ผาขาดนี่ดินี่หูมันนี่
โอ้ยฝาผู้ได้ไหล
บ่มีผา นั่นนี่ลอยอยู่นั่น
ก็คือบ่เอาฝามา
ใครไหนมันเป็นป่าห่วยประคอง
ปลากิ่งไก่เห็นหนาแล้วครับลงใส่ลงไปแล้วปลาขอตัวสุดท้ายเห็นแล้วครับเด้อนี่ครับตัวสุดท้ายเขาครับนี่อธิว่าลุงซุน ได้มาแล้วครับครบทุกตัวละที่ว่าซุนๆนี่แฮ โอเค
เจ็ดหลอนเบิด
ป่าเดี๋ยวรอเบิ่งวันที่3มีครับ ไหน ครับตัวนี้ป้ากระไรนั่นเห็นบ่เอาอีกเหรอ
นั่น
นั่นนั่นนั่นเฮ้ย
ป้ามันอยู่ตรงหันเลยเหรอ
นั่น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 แจ๊กเหรอ
หลายพวก
ป้าอยู่รอฟังนี่ครับนี่ ผมยอมออกเลยครับ
ป้าเขาปลา เขาเนาะ
ต้องลูบไปเลยอีหลีอีหลอเลยได้นี่
อุ๊ยบ่
นั่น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 ไอ้เหรอ
เอาหลายอย่างเลย
หลายแห้งเลยอะ
มันก็ จำก็เนาะมันเนาะมันป่า
นั่นไปเรื่องเหรอคุณแพทย์ไปเรื่องใครเห็นบ่
ฟังแล้วกับพ่อใหญ่ ละสองคนมั้ง โอ้ครับเป็นน้องครับด้านบนมีพายุครับ
พายุกับเขาพายุ
เออ
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ลม เบิ่งดีครับนี่ ข้างบนฟ้ามืดเลยครับกระโดดไปเบิ่ง
จับไป
เอาดังเขาหลังมัน
โอ้โห ป่ากระไร
เอาดังเขาหลังมัน
แต่มันเห็นยากนะครับเด้อเพราะว่าบางทีด้านข้างนี่หกแห้ง
ยกทิ้งยกเลยบ่ยกแบกเลย
หกแห้ง
เดี๋ยวอยู่ข้างในไว้เดี๋ยวไปนี่ ป่ามัน
โอ้โห
เรียกลูกพี่กับ
ครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งป้าครับมันติดเบิ่งเดี๋ยวมันหลายทำไดนี่เห็นมั้นี่ นี่พอเวลาอีกสองสามโตผู้ตะบุญเบิ่งกระไดอยู่เรื่อยๆนะครับเด้อ
หากินในป่าหญ้ารอฟัง
โอ้โหครับบ้านนี่มันมีป้าครับ
ง่าย ง่ายง่าย
ถ้าไปอยู่ในห่วยบ่มีป้ามาโดดเตอะแน่ นี่อยู่ พี่ก็สร้างอยู่ข้างในเพิ่นนะ แต่เฮาหาแข่งกับพายุได้เลยครับเดี๋ยวนี้ พายุมาก่อนแท้แต่ต้นหนึ่งเด้อนอนหลักๆในแหพอนี่ ในแหนั่นเขา พาไปต้นนี้ ตอนนี้เพิ่นตุ่มขึ้นแล้วเด้อครับเด้อครับวันที่3เฮาตุ่มขึ้นเอาง่ายๆเลยครับเดี๋ยวมาลุ้นเมืองป่ากันเลย ตอนที่อยู่หน้าแหป้าบักอย่างหลายเลยครับแต่ตอนตุ่มก็บ่ค่อยซุ่นปานใด ถ้าเบิ่งมันสิหลีอยู่ในปอดมันซ่อนอยู่ในปอดบ่ นะครับ เอา ถ้าเบิ่งว่าว่านใดสิมีปลาหลายกว่าแต่ปลานี้บ้านนี้บ่มีปลาใหญ่เด้ครับ มีแต่ปลาขนาดกลาง เอาขึ้นมั้ง
ยกขึ้น
<laughs>
แม่
โอ้ยป่า
ได้สี่โต
แล้วสวย
แล้วเขาสวยเอ้า
ไอ้พี่น้องแต่จะได้มื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวปลานะครับเด้อเดี๋ยวเราเอาปลาใส่กระสังแล้วก็มาสรุปผลงานเบิ่งว่าสรุปแล้วเราได้ปลาหลายปานใดแล้วขึ้นไปสรุปด้านบนครับ ปลานี่บ่ย่ำเข้าแหนะครับสรุปแล้วมีแต่ปลาอยู่ทั้งข้างก็ซื่อ เสียงหยัง
พ่อจี้
<laughs> แต่ฝน
ฝนก็มาพายุก็เขา
มันมีฝานะครับเด้อ ฝนว่าทุกคนตกแล้วเป็นทรายแล้วครับ
เอา นี่ตัวนี้ละ
ทำกลางพายุเลยเด้นี่อยู่ใต้พายุเลย
หากินน้ำตื้นๆรอฟังกับจังซี่ละพี่น้องเอ้ย
ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งปลาทั้งเบิดนะครับไปสรุป
เดี๋ยวละ 3-4 ตู้
เบิ่งว่าเฮาเห็นมาเฮาได้ปลาหลายปานใดไปเบิ่งด้านบนครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้คงสิบ่ได้ปั้นปลาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากมาแล้วครับฝนตอนนี้กำลังลิ่นครับน่าสิปั้นปลาบ่ทันแท้กระซังมัน ก็สรุปเอาจังซี่แหล้วครับนี่เอ้าแต่พอยกขึ้นมึง นี่ครับก็มีน้ำหนักพอสมควรอยู่
ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง
มา
ซ้ำนี่ละคน6 คน
นี่ครับเดี๋ยว
ได้พอกินแรงซ้ำนี่ละ
นี่ครับ
บ่ได้หลาย
แต่มันอันนี้คือกระสังไงดีครับนี่
ได้
แกงเสียหมโลตักแบ่งกันเลยเด้
พอได้แกล้งคนละคาบอยู่ดอก
กับประมาณนี้ครับน้องพี่น้องเนาะมือมันเห็ดหยากครับน่าเห็นบ่ตกมาแล้ว
บ่ได้ฝนก็มาเพราะฝนไร
เห็นบ่ว่าแล้วมันเปียก
ว่าจะกินเขาอยู่ห่วยก็บ่ได้กินดอก
ๆอุปกรณ์เห็ดมาเห็ดกับเขานะครับเด้อเตรียมมาอย่างดีครับเพิ่นว่า
มาแล้ว
เพิ่นวางแผนมาว่าก้อยไว้ยังคุณตัว
มาหากินในห้อง
<laughs> ว้าตกมาแล้วเรียบร้อยครับบ่ท่านจ้อยเห็นบ่ กันเทป้าออกกันยากเลย
ขึ้นรถบ่ท่าน
ครับผมยังครับเดี๋ยวคงสิเดินบ้าพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจทีมงานครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
คลิปนี้หน่อยจังสิละมันเฮ็ดแบบน้ำตื้นสิละพี่น้อง
<laughs>
เอา